ข่าวกีฬาวันนี้นะคะ คิดว่าคุณผู้ชมคงจุใจกันแน่ๆหน้าจอทีวีอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะว่าคนที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้กล้ามใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณเจตคะ
ครับต้องเรียกว่าหน้าจอแตกนะครับกล้ามใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราพาไปชมเลยนะครับผมนี่ในสตูเนชั่นนะครับในออฟฟิศเนชั่นบอกว่าผมตัวใหญ่แล้วผมกลายเป็นรีบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไปเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านคุณศุกรีย์นะครับที่เป็นเลขาธิการของสมาคมเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงคุณเชอรี่นะครับรองแชมป์โลกนะครับและก็รองแชมป์เอเชียและคุณแสวงนะฮะแชมป์โลกนะฮะวันนี้ผมคุณแสวงน่าจะทาสีเขียวนะฮะเป็นฮักเลย
ครับครับ ดีครับ อ๋อ เดี๋ยวก็หนีหมดนะ
<laughs> ครับก็แล้ววันนี้นะครับก็คืออยากจะถามก่อนนะครับในเรื่องของกีฬาเพาะกายในประเทศไทยนะครับมีความนิยมขนาดไหนครับ
คือขณะนี้ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยตื่นตัวเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นเรื่องการออกกำลังกายนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยไปเข้าฟิตเนสเนี่ยมากจริงๆ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยเรามีการจัดการแข่งขันทำอะไรกิจกรรมเกี่ยวกับเพาะกายขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจเนี่ยมาก
ครับ
มากกว่าเดิมเยอะครับ
มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วต้องถามนักกีฬาก่อนเลยเสน่ห์ของการเพาะกายนะครับคืออะไรครับสำหรับคุณเชอรี่และคุณแสวง
สำหรับเชอรี่คิดว่ามันมันคือการฝึกระเบียบวินัยให้ตัวเองเป็นอย่างดีมากๆนะคะเพราะว่าในในหนึ่งวันเนี่ยทุกคนมีหน้าที่มีงานที่ต้องทำแต่ว่าเราต้องแบ่งเวลาจัดสรรเพื่อมาฝึกเพื่อมาออกกำลังกายเพื่อดูแลตัวเองค่ะ
ครับ อืม คือออกกำลังกายเรื่องกินเรื่องพักผ่อนแล้วต้องทำงานอีกต้องมีระเบียบวินัยนี่คือเสน่ห์ครับแล้วของคุณแสวงล่ะฮะกามปู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ <laughs> ผมก็คือร่างกายครับ
ครับ
บึกบึนครับ
ครับ
แข็งแรงครับ ครับ
อืมนี่
หล่อด้วย
ครับ
สาวๆกรี๊ดเลย
อ๋อ นิดหน่อยฮะ
ครับผมแล้วก็คือวันนี้แน่นอนว่ามานอกจากจะมาให้ประโยชน์กับคนดูแล้วนะครับก็มาโปรโมทด้วยเพราะว่าเราจะมีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นการแข่งขันเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือ
ครับ ครับ
Mr Thailand ประจำปี สองพันสิบห้า
อืม
ครับผม
ครับ
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน
ครับ
นี้ครับที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคครับ
อืมก็คือคนทั่วไปเข้าไปชมฟรีได้
ครับ ชมฟรีครับผมรายการนี้เปิดให้ชมฟรีครับผม
ครับ อืม
ก็จะมีทั้งหมดเอ่อยี่สิบสาม รุ่นการแข่งขันนะฮะทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Athletic Physique Model Physique นะฮะฟิตเนสแล้วก็เพาะกายทั้งชายและหญิง
ครับแล้ว
นะครับแต่ทุกประเภท
มาดูก่อนเลยนะฮะก็คือสองนี่เป็นสองในยี่สิบกว่าประเภท
ใช่ครับ
ที่มานะครับ
ครับ
นี่ตรงนี้แต่ละประเภทนี้เป็นประเภทอะไรแล้วต้องตัดสินกันยังไงครับเริ่มจากคุณเชอรี่ก่อนก็ได้
อันนี้ คุณเชอรี่นี่เป็นประเภทกลุ่ม model physique นะฮะซึ่งเน้นรูปร่างและก็
ครับ
ความสวยงามสมส่วนของร่างกายของผู้หญิงนะครับส่วนของคุณแสวงเนี่ยก็จะเป็นประเภท
อืม
bodybuilding ซึ่งจะเน้นเรื่องของกล้ามเนื้อขนาดของมัดกล้ามเนื้อซึ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ นะฮะดู
เบ่งโชว์
นะฮะจอจอจะแตกแล้วฮะจอจะแตกแล้วครับเอาของคุณเชอรี่เนี่ย ถ้าเกิดจะตัดสินนะครับคือตัดสินยังไงบ้างครับจากร่างร่างกายตรงนี้
ครับ จากรูปร่างของสมส่วนของผู้หญิงนะฮะก็คือลักษณะของตัว T shape ขึ้นมาก็คือเป็นสามเหลี่ยมด้านบนนะฮะแล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือข้างนั้นเป็นลักษณะของสามเหลี่ยม
T-shape
หัวหัวกลับเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ความสมส่วนอีกส่วนหนึ่งคือในชุดแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วก็จะใส่เหมือนกับเป็นบิกินี่นะฮะแล้วก็ใส่รองเท้า
ค่ะ
อืม
ส้นสูง
แล้วก็ใส่ส้นสูง
แล้วก็ดูเรื่องของลีลาการเดิน posing ต่างๆซึ่งตอนนี้กรรมการก็จะเป็นการให้คะแนนนักกีฬาด้วย
ครับ คือไม่ใช่แค่ความสวยของกล้ามเนื้อ
ยืนเฉยๆ ครับ
ใช
จะต้องมีค่วามสวยของอาการเดิน
ครับ
การเดิน
เป็นโมเดลด้วยก็คือ
ครับผมใช่
รูปร่างหน้าตาอะไรทุกอย่าง
ครับ การยิ้มด้วย
ส่งเข้าไปใช่
ครับ
มีตอบคำถามไหมฮะ หนูรักเด็กมากค่ะเอาไม่มีเหรอครับอ๋อโอเค
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วอย่างตรงนี้เนี่ยฮะ เวลาตัดสินต้องดูที่รูปรูปร่างหน้าตา รูปร่างกล้ามเนื้อนะครับ
กล้ามเนื้อ ครับผม
แล้วส่วนของชั้นไขมันดูกันยังไงฮะ
ตรงจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่เตรียมตัวมาดีแล้วเนี่ยนะฮะจะเห็นชัดเจนเลยอย่างขณะนี้เนี่ยสองคนนี้เนี่ยจะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับขณะนี้การเตรียมตัวเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะว่าเหลือเวลาประมาณสามสัปดาห์
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ในช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงที่โหดที่สุดก็คือต้องมีการจำกัดเรื่องของอาหารลดของเรื่องของน้ำใช่ครับ
โอ้ต้องรีดน้ำหนัก โอ้โห หนักมากเลยอะแล้วงั้นข้ามไปส่วนของ body building นะฮะ
ครับผม
ตัดสินกันยังไงฮะ
ก็จะมีท่าจะบังคับด้วยกันเจ็ดท่านะครับอย่างท่าแรกนี่ครับก็จะเป็นเรื่องของกล้ามกล้ามกล้ามเนื้อต้นแขนนะฮะ
เอาเลยฮะเต็มที่เลย
เป็น front double bicep นะครับ
ครับ
อันนี้จะดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอกและต้นแขนนะครับเป็น front double bicep ท่าที่สองเนี่ยเป็น front lat spread นั่นคือดูความกว้างของหน้าอกนะครับแล้วก็แผ่นปีกด้านหน้านะครับพร้อมกับกล้ามท้องด้านหน้าด้วยท่าที่สามจะหันด้านข้างนะครับเพื่อดูอกด้านข้าง
ครับ
side chest นะครับ
อือหือ
แล้วก็ท่าที่สี่เนี่ยจะกลับหลังให้ท่านผู้ชมนะฮะและกรรมการจะดูด้านหลังนะครับเป็น back double bicep จะดูกล้ามเนื้อแผ่นหลังและต้นแขนด้านหลังนะครับรวมถึงน่องและต้นขาด้วยท่าที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องของปีกหลังนะครับแล้วก็หลังด้านบนและล่างนะครับเป็น
ครับ อืม
back lat spread
สมบูรณ์ต้องต้องขอบอกว่านี่คือแชมป์โลกสองสมัยและกำลังจะล่าสมัยที่สามครับผมในปีนี้ที่เมืองไทยปลายปีด้วยโอ้โหอาต่อเลยครับ
ครับผม ครับครับในปีนี้ ครับใช่ครับ ใช่ครับผม ท่าที่หกนะครับเป็น side tricep นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของหลังแขนนะครับ tricep ขึ้นมา
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับท่ายอดฮิตนะครับ abdominal and thigh นะครับดูกล้ามท้องและต้นขานะครับตรงนี้เป็นเจ็ดท่าบังคับที่ผู้ตัดสินจะต้องดูจากนักกีฬาของแต่ละคนในการจะเปรียบเทียบกันในผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดครับผม
ครับ แล้วรอยยิ้มเกี่ยวไหมฮะทุกคนนี่ต้องแบบฉีกยิ้มกันเต็มที่เลย
จริงๆแล้วการยิ้มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเพื่อให้เพื่อนผู้ชมรู้สึกว่าการโพสต์กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะมันดูแล้วแบบมันจริงๆแล้วมันก็สนุกสนานด้วย
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะมีการ posing ประกอบเพลงอันนั้นก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คนดูได้ได้
ครับ
entertain กับเราด้วยครับผม
entertain ด้วยก็มีคะแนนด้วย
ใช่ครับผม
คุณแสวงนะฮะ โชว์ไปแล้ว ขอคุณเชอรี่สั้นๆด้วยโชว์หน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ ได้
เชอรี่เอ่อ
รองแชมป์โลก รองแชมป์เอเชีย
ได้
walking
เชิญครับ
โอเคก็จะเป็นอย่างท่าอ่าชลีเอาเป็นแบบ relax pose เวลาที่เราจะ pose บนเวทีนะคะว่า
ครับ
เราจะเคลื่อนไหวให้กรรมการดูส่วนไหนของเราบ้างเกร็งโอเคเป็นด้านหลังแล้วก็จะ
อืม คือดูทุกส่วนนะฮะลีลาการเดินยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ค่ะ โพสแม้กระทั่งการ relax pose ยืนอยู่เฉยๆเราก็ต้องแบบเคลื่อนไหวให้เห็นสรีระที่สมส่วนของเราอะค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ตอบคำถามถ้าได้รางวัลจะไปทำอะไร <laughs> ไม่ใช่นะนั่นของนางงามแต่ไปประกวดได้นะครับถ้าอย่างนั้นก็คือเรื่องของการชิงแชมป์ประเทศไทยเพื่อคัดไปชิงแชมป์โลกใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับในการ qualify ไปการเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลก
ครับ
นะครับจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยคือขณะนี้สมาคมเนี่ยเรารณรงค์ให้คนไทยนะครับมาออกกำลังกาย
ครับ
โดยเรามีโครงการเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝากแฟนๆในเนชั่นนะครับที่ได้ดูรายการอยู่นะครับว่าวันนี้การออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะเริ่มต้นออกกำลังกายเริ่มต้นที่บ้านก็ได้และขณะนี้ทางสมาคมเองแล้วเนี่ยเราก็มีโครงการเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจะช่วยทำให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักการออกกำลังกายโดยใช้ weight training ครับ
ครับเอายังไงเดี๋ยวถามทางนักกีฬาเลยคุณเชอรี่คุณแสวงนะฮะเดี๋ยวคุณสุกีด้วยนะฮะพอดีเวลาใกล้จะหมดแล้วสั้นๆมากเลยทำยังไงถึงได้ซิกแพค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
โหย ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในสัดส่วนที่พอดีพอเหมาะ
ครับ
ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอสามอย่างนี้แค่นั้นเองค่ะ
ครับ
รับรองมีซิกแพคแน่นอนค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากได้คำปรึกษาก็ปรึกษาทางสมาคมกับคุณเชอรี่ได้เพราะเป็น personal trainer ด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วของคุณแสวงล่ะฮะ
ก็เช่นกันครับเหมือนกันฮะขยันซ้อมครับ
ซ้อมต้องกี่บ่อยขนาดไหนกินอะไรขนาดไหนดีขนาดไหนต้องไม่กินอะไร
ก็ เอ่อตอนยังไม่แข่งก็เช้ามาก็ตื่นมาก็ เวลาใกล้จะแข่งอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เรื่องอาหารก็ต้องจัดอาตารางอาหารให้เรียบร้อยเป๊ะๆอะไรประมาณนั้น
ครับ มีระเบียบวินัยทุกเรื่อง
คำนวณ ใช่ค่ะคำนวณแคลอ
ใช่
อืม
รี่ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ใช่
ครับสั้นๆมาสุดท้าย
แล้วก็ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวันนะฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดคนทำงานอย่างออฟฟิศอย่างเงี้ยทำงานแปดโมงเก้าโมงเลิกห้าโมงเย็นทำยังไงถึงจะมีหุ่นดีเสี้ยๆอย่างนี้ได้ฮะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะฮะว่าให้คำนึงถึงตัวเองนะสิ่งแรกคือโดยเฉพาะชีวิตคนทำงานนะฮะตื่นเช้าเนี่ยทานอาหารให้เพียงพอก่อน
ครับ
แล้วก็ในช่วงเลิกงานนะหาเวลาให้ตัวเองสักประมาณสามสิบนาทีนะฮะออกกำลังกายง่ายๆเบาๆนะครับสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับเริ่มต้นในการอาจจะซิทอัพหรือว่าเป็นการนั่ง squat ก็ได้ขึ้นขึ้นลงๆนะครับเพื่อให้ร่างกายมี movement หรือว่ามีการเคลื่อนไหวให้กล้ามเนื้อต่างๆก็เป็นการเริ่มต้นและถ้าการต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมยังไงแล้วเนี่ยก็มาพูดคุยกับทางสมาคมได้สมาคมก็มีคำปรึกษา
อืม อืม ครับติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับอ่าก็คือและแน่นอนนะครับไปติดตามชมติดตามเชียร์นะครับ
ครับผมครับ ครับ
คุณสุกรีก็จะเป็นกรรมการตัดสินคุณแสวงคุณเชอรี่จะไปประกวดด้วยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายนนี้ที่ซีคอนสแควร์นะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ